ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับอยู่ผม poomgamertv ครับวันนี้เราอยู่เกม Valor Legends อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัพของ เลนอสนะครับเลนอสนะปั้นให้เป็น อ่า เขาเรียกอะไรอันเนี้ยปั้นให้เป็นดาวสีทองนะนี่เนี่ยดาวสีทองติดปีกนะครับซึ่งผมก็กำลังจะทำนะครับ แล้วตัวที่ผมกำลังจะอ่าอัพปั้นขึ้นก็คือควีนซี่นะฮะเอาก็จะมาทำการ อัพควีนซี่ให้เป็นอ่า สี่ดาวม่วงนะครับ โอเคครับเริ่มครับสี่ดาวม่วงครับต้องการควีนซี่ตัวนี้ก็ต้องโกเลมนะครับอันนี้ผมทำไว้แล้วนะนิดหน่อยโอเคไปครับต้องการเอาเวกครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเอาเวกเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปใช้ตัวอะไรก็ได้ครับในนี้แล้วก็ใช้ตัว อ่าใช้ คนเผ่านะครับสองตัวแล้วก็คนเผ่าสองดาวสีม่วงหนึ่งตัวนะ อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนครับว่าตัวไหนสามารถปั้นขึ้นไปถึงสองดาวได้นะ เอ่ออันนี้ต้องใช้สี่ตัวนะ เลนอนนะฮะเลนอนต้องใช้สองตัวก็คือหมีน้อยของเรานั่นเองนะ เอ่อผมดูแล้วผมน่าจะ สองดาวได้ป่ะ ผมน่าจะทำสองดาวได้อยู่นะครับเอาออนนี่ครับทำออนนี่ ออนนี่ทำสองดาวได้ครับ โอเคออนนี่ได้สองดาว จัดไปครับ ไปที่นี่โอ้ยกดผิดขอโทษครับไปที่ควีนซี่ครับไปที่ควีนซี่แล้วก็กดไปที่คนป่าสองตัวคนป่าสองดาวหนึ่งตัว โอเคครับตอนนี้ควีนซี่ก็เป็น สีดาวสีม่วงแล้วนะครับทุกคนทำการเอาเวกเสร็จสิ้นมาครับหมีน้อยของเราจะได้ทำการเอาเวกขึ้น วันที่รอคอยทุกคน มา หนึ่งสองสามไป หมีน้อยโอ้โหยังหล่อยังเท่ โอ้โห หมีน้อยของเราทำการเอาไว้เสร็จสิ้นครับ อ่าแล้วก็มีหนึ่งดาวนะครับซึ่งเราต้องใช้หมีอีกสองตัวตอนนี้ผมมีหมีหนึ่งตัวนะฮะ เอาโคตรหล่อครับเดี๋ยวผมทำการพัฒนาเลยแล้วกัน โอเคแล้วผมจะทำการอัปเกรดเอาอัพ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  อัพอัพอัพ อืมไม่พอไอ้ของขวัญ ของขวัญอะไรอะ ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับซึ่งผมไม่มี เพื่อเหลือสองร้อยสิบอะโอ้โหแม่งโคตรหล่อโคตรเท่ ผมขาดหมี ตัวหนึ่งผมขาดหมีอีกตัวหนึ่งผมขอหาแป๊บผมขอหาแป๊บ หมี หมีจ้าหมีจ้านี่ ทุกคน เห็นอะไรหรือเปล่าครับ ทุกคน เป็นไง ผมได้หมีมาแล้วทุกคน โอ้ หมีน้อย ฉันมาแล้วจะหมีน้อย หมีน้อยอาจจะเป็นหนึ่งดาวอาจจะเป็นหนึ่งดาวของเรา ทำการ เอาเวกไปเลยทุกคน เพื่อ เป็นหนึ่งดาวครับ ทองหนึ่งดาวไอ้ ผมจะเรียกว่าทองหนึ่งดาวนะฮะ ต่อไปเอาไว้ครั้งที่สองใช้สองตัวเหมือนเดิมครับโอ้โห โอเคครับ <laughs> ผมแบบ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากจริงๆตื่นเต้นมากโคตรเท่โคตรสวยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั้นของ เรนนอตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เอ่อติดตาม ทุกคนด้วยครับผู้ติดตามทุกคนด้วยครับ ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรเลยไอ้นี้เงินผมมันไม่พอนะเดี๋ยวผมขอลองดูสิ อ้าวเงินพอแล้วอัพนี่อีกนิดหน่อย โอ้เงินไม่พอครับแต่ว่า ไอ้น้ำยานี่พอนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย